สวัสดีครับพบกับตุ๊บปองในงานสัปดาห์หนังสือเด็กแห่งชาติครั้งที่ 47 หนังสือนานาชาติครั้งที่ 17 เจอกับตุ๊บปองต้องเจอหนังสือเด็กแน่นอน เราไปดูกันว่าในงานนี้มีหนังสือเด็กดีๆที่ไหนบ้างตามมาเลย อันแรกก่อน เราเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้รักคนอ่าน รักคนอ่านกับบูธ Class Education นี่เดี๋ยวก่อนนะ Class เนี่ยนะเขาดังมากต้องเซตนี้เลยป๋องแปงมีแล้วหรือยังถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างพฤติกรรมอะไรให้กับลูกๆวัย0 ถึง 3นี่เลยป๋องแปง ป๋องแปงก็มีอะไรอีกอ่ะนอกจากป๋องแปงอองตอง อองตองจากป๋องแปงก็มีอองตอง อองตองหน้าเขาจะเป็นแบบ เป็นเด็กที่สากลหน่อยมีผมเปียพจมานด้วย คลาสก็ผ่านการคัดสรรหลายเล่มนะ มีเล่มไหนบ้างที่ผ่านการคัดสรรของ องค์กรต่างๆ
ถ้าตอนนี้มีเล่มนี้
อ๋อใช่ป๋องแปงเข้าครัวแล้วมีป๋องแปงอะไรอีกเนาะ ป๋องแปงแต่งตัว ตอนนี้ป๋องแปงมีกี่เลือกมีกี่เล่มแล้วอะ
40 ปกแล้วค่ะ
40 ปกเท่ากับ อายุของผู้จัดการป่ะ <laughs> คิดว่า แต่เราได้ข่าวว่าผู้จัดการอายุมากกว่า40ใช่ไหม
บอกเลขบูธเลขบูธ
นั่นหมายถึงว่าป๋องแปงจะตามมาอีกใช่ไหม
ก่อนจะออกบูธบอกเลขบูธ
ฉันบอกว่าน่ารักมากเลยนะป๋องแปง
อยู่เลขบูธอะไรเลขบูธ
เล่มไหนอีก
เลขบูธ R13
ใครเขาพูด
เดี๋ยวก่อนนี่ เราเจอป๋องแปงเดี๋ยว เราชอบเล่มนี้เพราะเรารักแม่ เป็นจุดเริ่มต้นนะป๋องแปงรักพ่อเอ้ยป๋องแปงรักแม่ป๋องแปงรักพ่อไม่แค่นั้นนะยังมีอีกนะรักปู่ย่าตายายรักลุงรักป้า ฮัลโหล เซตนี้เป็นเซตของความรัก รักคนอ่านรักของแต่งด้วยฝากเก็บด้วยนะ ของคลาสมีเรื่องอะไรอีก ที่เราชอบ นี่สวยมาก เล่มไหนขายดีที่สุด
ตอนนี้ก็ต้องยกให้ของแต่ง
ขอดูเขาบอกปองแปงขายดีที่สุด เดี๋ยวนะปองแปงตอนนี้มี40แล้วนะ ใคร ลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าในชั้นหนังสือที่บ้านของคุณมีปองแปงเท่าไหร่แล้วปองแปงทั้งหมดเนี่ย40เล่มแล้วนับ40คะแนนได้กี่คะแนน มา เพราะ จ้าเอ๋เล่มนี้เลย เที่ยวถ้ำอูดอูดเที่ยวถ้ำโอ้ไม่ใช่13หมูป่าติดถ้ำเป็นเรื่องของความจริงที่ประทับใจคนทั่วโลกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราเห็นว่า ทั่วโลกเนี้ยมีความผูกพันกัน มีไมตรีต่อกันแล้วที่สำคัญการส่งความรักความห่วงใยให้กับเด็กไทย13คนที่ติดอยู่ในถ้ำนี่เลยบันทึกประวัติศาสตร์เอาไว้เป็นลายเส้นประวัติศาสตร์ที่น่ารักมากมีแล้วยัง อ้าวเล่มไหนอีก เดี๋ยวก่อน เรา เดี๋ยวก่อนอันนี้นะเราแอบเห็นตั้งแต่ในเพจของเขาแต่ทำไม่เป็นนะต้องให้น้องเขาทำให้ เร็วน่าสนใจมาก
นี่จะเป็นสอนในเรื่องของเขาเรียกว่าภาพพับตัดสำหรับเด็กอะค่ะ ก็คืออาจจะให้เด็กเขาดูก่อนว่าจากครึ่งวงกลมถ้ากางออกมาจะเป็นภาพอะไร ก็จะเป็นภาพวงกลม
กำลังจะบอกอย่างนี้ก่อนนะหนังสือเนี่ยมันจะมีประเภทที่พ่อแม่ก็อ่านไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรมที่ทำระหว่างอ่านได้เนี่ยก็จะดึงความสนใจของเด็กมากขึ้น อยากจะบอกว่าถ้าอยากให้เด็กเป็นอย่างไรเลือกหนังสืออย่างนั้นมาอ่านให้เด็กฟังอยากเล่นอะไรกับเด็กต้องหาหนังสือ ที่มีการเล่นประกอบด้วยมาอยู่กับเด็กโอเคนะ <laughs> หนังสือเด็กมีหลากหลายมากนะมาดูแล้วหรือยังอย่าดูแต่โซนอื่นต้องมาดูโซนเด็กด้วย อยากให้เด็กเป็นอย่างไรเลือกหนังสืออย่างนั้นให้กับเด็กที่สำคัญคือในบ้านนะมีหนังสือใหม่ให้กับเด็กบ่อยๆหรือเปล่าในแต่ละเดือนเราซื้อรูทนะเราซื้อลิปสติกเราซื้อเสื้อผ้าแบ่งส่วนหนึ่งมาเป็นหนังสือสำหรับลูกของเรา พ่อตัดผมอาจจะเป็นตัดผมเดือนละครั้งต่อไปนี้นะตัดผม5 อาทิตย์ครั้งก็ได้และ เอาเงินที่เหลือ1 อาทิตย์1 อาทิตย์เนี่ยมาซื้อหนังสือให้กับลูก เอ๊ะตรงนี้โซนอะไร โลกหนังสืออยู่ไหนโลกหนังสือ อันนี้โลกหนังสือเป็นบูธโลกหนังสือเป็นหนังสือเด็กที่หลากหลายมากเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวแอบถามก่อนเล่มไหนขายดีที่สุด
กราฟอะค่ะ
กิฟต์การ์ดได้รางวัลด้วยใช่ป่ะ เราแอบรู้ว่าได้รางวัลมาด้วย กิฟต์การ์ดนับ เอาใหม่กิฟต์การ์ดนับ กิฟต์การ์ดเป็นกรรมการห้ามมวยเหรอ นี่ดูสักก่อนหนังสือที่มีลูกเล่นอย่างนี้นี่นะมันดึงความสนใจของเด็กได้จริงๆอ่านก็คืออ่านแต่ถ้าอ่านไปเล่นไปอ่านไปเล่าไปมันดึงความสนใจของเด็กกับหนังสือเนี่ยมากขึ้นลองดูนะแล้วกิฟต์กราฟอยู่ไหนอะ กิฟต์กราฟอยู่ตรงนี้เอง กิฟต์กราฟนับ1 2 3ได้รางวัลอะไรนะ ฮัลโหลพอน้องๆไม่คุยกับเรา น้องๆไม่คุยกับเรา ได้หนังสือดีเด่นปีนี้ใช่ป่ะ เล่มไหนอีกที่ขายดี
แยกไทยหอมดำมาค่ะ
เดี๋ยวเล่มนี้ได้2 รางวัล ใช่ไม่ใช่ แก้มไข่หอมจังเดี๋ยวก่อนนะ พอได้หนังสือเสร็จแล้วนะก็ลองไปดูที่ในบ้านในแก้มไข่หอมที่สุด กำลังจะบอกว่ามันเป็นสารตั้งต้นมันเป็นคำบวกที่ทำให้เด็กๆเนี่ยต่อยอดจากการอ่านหนังสือนี้ได้ลองดูนะหนังสือมีลูกเล่น อูดอูดอูดหมูน้อยขี้เซาเช้าแล้วไม่ลุกแม่หมูมาปลุก ลูกหมูงวงเงียลองดูนะ จุ๊บจุ๊บแก้มลูกหอมจังได้เวลาตื่นแล้วนะเด็กดี หนังสือที่มีลูกเล่นอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กเนี่ยสนใจมากขึ้น แก้มไข่หอมจังถ้าถามว่าจะแนะนำคนเข้ามาในบูธนี้จะแนะนำหนังสือเรื่องไหนนอกจาก2เรื่องนี้ นิทานอีสป โอ้โหนิทานอีสปเยอะมาก จริงๆแล้วอีสากก็เคยเขียนนิทานอีสปเหมือนกันนะ
เป็นสองภาษาค่ะไทยอังกฤษ
ภาษาอะไรกับภาษาอะไร
ไทยอังกฤษค่ะ
มีภาษาไทยภาษาอังกฤษอันนี้ กบกับหนู นิทานอีสป เป็นหนังสือ2ภาษา ก็น่าสนใจหมากับเงา กากับเหยียบน้ำนิทานอีสป อีสปเนี่ยเสียชีวิตไป 3,000 กว่าปีแล้วแต่ว่าความคิดของอีสปนิทานของอีสปยังคงอยู่มีคนมาเขียนเป็นร้อยๆคนแล้วมั้งนักเขียนในประเทศไทยก็เป็นสิบสิบคนมั้งที่เอามาเขียนต่อหนึ่งในนั้นคือตุ๊บปองก็เอามาเขียนด้วย
โลกหนังสือบูธอะไรครับบูธเท่าไหร่ครับ
โลกหนังสือบูธ S02 S สิงคโปร์02อ้าวตายแล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ขานบูธเลย เรามีปองแต่งมาด้วย บูธไหน ห้องเรียนเดี๋ยวเราจะไปห้องเรียนเดี๋ยวเราจะไปห้องเรียน ห้องเรียนเขาก็มีหนังสือดีนะที่บอกก่อน มีหนังสือดีหลายเล่ม นี่คือ ห้องเรียนสำนักพิมพ์ห้องเรียน S14 S14 เนาะ เดี๋ยว ห้องเรียนนะปีที่แล้วนี่นะเราทำโครงการหนังสือดีสำหรับเด็กและเยาวชนนะห้องเรียนเนี่ยอันนี้กวาดหมดเลยนะ ชุดนี้ไฮไลท์เลยไหมลูก เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
ขายดีมาก
มันเป็นชุดอะไรนะ
เป็นชุดรามเกียรติ์ค่ะเป็นเรื่องของรามเกียรติ์ทั้งหมดเลยค่ะเป็นสามตอนจบ
ภาพสวยมาก ภาพสวยมากเรื่องก็ดีมากถ้าบอกว่าหนังสือสำหรับเด็ก ขายดีที่สุดเล่มไหน
รามเกียรติ์เลย
อันนี้เป็นเยาวชนแล้วมะ ถ้าเด็กเล็กๆ
จะเป็นแบบเซต EF อะค่ะเป็น
ชุด EF EF คือ
เป็นพัฒนาทักษะสมอง
เรื่องนี้นานแล้วมะ เนาะแต่ก็ยังทันสมัยอยู่นะอันนี้ก็ผ่านการคัดสรรเป็นหนังสือพัฒนาสมอง EF ชุดนี้มี ชุดนี้มีกี่เรื่อง
มีเป็นเซต
อ๋อขอดูไหนขอดู ชุดนี้เลยนะเป็นฝึกยับยั้งควบคุมอารมณ์จดจ่อใส่ใจสร้างสมาธิพัฒนาทักษะความจำชุดนี้มี10เล่ม ใน10เล่มนั้นมี อ่านไม่ออกอ่ะ ตัวมันเล็กไป บ้านนี้มีเด็กขี้โมโห แม่จ๋าหนูอยู่ที่นี่นอนแล้วนะคือชุดนี้เลยทั้งชุดเลย หมายถึงทั้งชุดนี้ราคาถูกกว่าใช่ไหม ชุดนี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์
20%
นี่ห้องเรียนเดี๋ยวก่อนนะห้องเรียนนะมีหนังสือที่แบบอยู่ในใจเราเราบอกห้องเรียนก็คือเรื่องนี้บ้านเรามีเงาประหลาดมันเป็นหนังสือที่นานแล้วเนาะแต่ก็ ยังใช้งานได้เด็กๆก็ยังชอบยังขายดีอยู่ไหม หนังสือเด็กๆอันไหนขายดีที่สุด ถ้ามีพ่อแม่พาลูกต่ำกว่า3 ปีมาแล้วมาถามว่าหนังสือเล่มไหนดีจะแนะนำชุดไหน
จะเป็นพวกการคำศัพท์
ไม่เอาเราอยากได้หนังสือเราไม่อยากได้การ์ดคำศัพท์
เป็น
ต่ำกว่า3 ปีอันนี้โตไปไหม อันนี้อาจจะเป็น4 ถึง 6แล้วมั้ย เนาะ
แต่ว่าพ่อแม่ก็อ่านให้น้องฟัง
อ่ะแต่ว่าไปชุดนี้ก็พอได้ อ่ะโอเคบ๊ายบายกับห้องเรียน ดูสิก่อนเขาได้หนังสือดี4 5 7 5 8 5 9ซีรีส์เดียวกันเลยใช่ไหม5 7 5 8 5 9เนี่ยชุดนี้เลยนะ มีของแต่งตามมาด้วย
แล้วเป็น ที่ได้ไป
อันนี้บูธอะไร
MIS ค่ะ
MIS MIS ย่อมาจากอะไร
ตัวย่อยอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ T10 T10 ถ้าเข้ามาแนะนำหนังสือดีที่สุดของที่นี่ที่ขายดีที่สุดเล่มไหน
ก็คือจะเป็น
ไหนขอดู ดียังไง
คือปากกาของเราอะค่ะทำหน้าที่อ่านนะคะอ่านได้3ภาษาเลยไทยจีนอังกฤษนะคะแล้วก็หนังสืออะค่ะเราก็มีซื้อเพิ่มเติมได้ตลอดด้วยค่ะ C1 Book B2S 9 in ได้ทั่วประเทศ
ขอดูหนังสือที่ดีที่สุดที่แบบคนซื้อมากที่สุดอ่ะ
ก็จะเป็น
เล่มไหน
ตัวนี้นะคะจะเป็นนิทานค่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ก็อีสบ
ก่อนนอน50เรื่อง
สองบูธมาก็คืออีสบอันนี้ก็คืออีสบ
นิทานอีสบก่อนนอน50เรื่อง
ให้นะคะ เข้าไปข้างใน
เด็กๆจ้า
อ่า
วันหนึ่ง ขณะที่สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์กำลังเดินเล่นอยู่ในป่า มันบังเอิญสังเกตเห็นกาตัวหนึ่ง
ค่ะ
คาบเนื้อชิ้นใหญ่บินผ่านมา
ถ้าเราจิ้มไปที่ภาษาอังกฤษเขาก็จะอ่านภาษาอังกฤษให้
จึงเอ่ยทัก
ฟังด้วยค่ะ
One day, a wicked fox was strolling in a forest when
แล้วถ้าวัน หนึ่งปากกาหายล่ะ
ปากกาหายต้องซื้อใหม่ค่ะ
it accidentally noticed a crow
ถ้าปากกาเสียเรา มีประกัน
flying by with a
ให้ด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าให้
large piece of meat in its mouth.
พ่อแม่อ่านเองไม่เอาปากกาล่ะ
Hello, Crow. Said the fox.
ได้ ค่ะ
เล่มไหนเป็นเล่มไหน
I think your eyes are
แนะนำเล่มไหนบ้าง
ก็ถ้าสมมติว่าเป็น
beautiful, like the eyes of a hawk.
น้องๆเล็กๆเลยอะค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ที่หนูแนะนำนะคะ ส่วนพวก อย่างเช่นเป็นน้อง สักวัยประมาณขวบหลักขวบนะคะเขาก็จะเลือกเป็นแบบนี้กันค่ะ เป็นตัวโทมัส
แต่ต้องบอกว่าหนังสือนิทาน บรรลือโลกเลยนะต้องบอกว่าเป็นหนังสือบรรลือโลกเลยนะ พิมพ์กันหลายสำนักพิมพ์มากหลายคนที่เอามาเขียนมากคนไทยก็เอามาเขียนกันหลายเวอร์ชันมาก ขายได้ไหมตอนนี้
ได้ค่ะ
ได้เนาะกริมแอนเดอร์สันก็ยังเป็นขวัญใจของคนทั้งโลกแล้วโดยเฉพาะอีสปที่ตายไปแล้ว 3,000 ปีนะก็ยังมีผลพวงมาอยู่ที่บูธนี้ด้วยอีสป ขอบคุณนะขอให้ขายดีๆนะ ขอดูคำโปรยนี้ก่อนนะเลี้ยงลูกด้วยหนังสือ
แบบแกนะ
จริงๆแล้วพี่กองมักจะบอกเสมอว่าถ้าอยากให้เด็กเป็นอย่างไรถ้าอยากให้ลูกเป็นอย่างไรอ่านหนังสืออย่างนั้นให้เด็กฟังถ้าอยากให้เด็กมีคุณธรรมด้านไหนก็หาหนังสืออย่างนั้นมาอ่านให้เด็กฟังถ้าอยากให้ลูกมีพฤติกรรมอะไรเด็กไม่ชอบการสอนลูกไม่ชอบการสอนแต่ตัวละครจะสอนได้สนุกกว่าพ่อแม่เวลาสอนนะเดซิเบลจะสูงแต่หนังสืออ่านเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องเดิมและเป็นภาพเดิมอยากให้เด็กเป็นอย่างไรหาหนังสืออย่างนั้นให้กับเด็ก อันนี้บูธ MIS ก็ตรงไหนกัน เราขออนุญาตเข้าไปทางในได้ไหมสวัสดีค่ะอันนี้อักษราฟอคิดอักษราฟอคิดเนี่ยเดี๋ยวเราแอบเห็นแวบแรกเลยก่อนนะเป็นนักเขียนที่เรารักมากคนหนึ่ง คนนี้เลยลำพูแสงลบ ถ้าใครเป็นรุ่นสัก10 ปีเนาะ หนูนิดดังมากซีรีส์หนูนิดเนี่ยดังมากตอนนี้ก็มีเวอร์ชั่นใหม่แล้วของคุณลำพู เดี๋ยวถามก่อนน้องๆหายไปไหนกันหมดนุ้ยฮัลโหล เดี๋ยวแอบเข้าไปทำไมก่อนนะ อัคราบอกที่เล่มไหนขายดี นี่หนูนิดไหนมันมาที่ลูกไหนมาบอกลุงกันไหนเล่มไหนขายดีที่สุด หลานอายกล้องเล่มไหนขายดีที่สุดลูก อันนี้หนูนิดเดี๋ยวก่อนนะหนูนิดมีหนูนิดซื้อผักหนูนิดซื้อผลไม้หนูนิดชมสวนดอกไม้ หนูนิดมีกี่เล่มแล้ว เอาให้แน่กี่เล่มลูก ดูนิดมีแล้ว18เล่มดูนิดมีแล้ว18เล่ม
ไม่ใช่
แต่ดีๆนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะบอกว่า
อ้าว
จะบอกเขาเข้ามาใกล้กล้อง ไม่ได้ออก
เรากำลังจะมาที่ Plan for Kids
โซนอะไรครับโซนอะไรฮะเข้ามาในโซน
อันนี้เขาเรียกโซนอะไรอ่ะ โซนพลาซ่า Plan for Kids โซนพลาซ่า มาบูธนี้นะจะแนะนำมากก็ดูว่าจะโอนเอียง สวัสดีน้องๆของ Plan for Kids สวัสดีครับต้องอยู่ที่โซนพลาซ่ากับ Plan for Kids V06 เนาะ ทำไมแกวิ่งหนีฉันอย่างนี้ อ๋อเหรอ อ่ะลองมาดู Plan for Kids มีหนังสือดีหลายๆเล่มสวัสดีค่ะ ได้หนังสือหรือยังลูก ได้ครับได้เรื่องอะไร ได้เรื่องอะไร อยู่เรียนอะไรครับ หน่อย อันนี้คือ Plan for Kids อยู่บนโซนหนังสือนะ มาเจอนี่เลยที่มาผงสิทธิคุณนักวาดภาพเพิ่งได้รางวัลจากงานสัปดาห์หนังสือ อยู่ที่บูธ Plan for Kids เอาเหรอไหน <laughs> ไหนรัตติไมลองดูซิหนังสือเล่มไหนที่ไมเพิ่งได้รางวัลมาเมื่อหมาดๆ ซีรีส์นี้เนี่ยต้องบอกว่าซีรีส์นี้ของเขาดังมากนะซีรีส์ ไดโนป่วนก๊วนหรรษาของเขานี่แหละคนนี้แหละเป็นคนทำให้ไดโนมีชีวิตขึ้นมา อยากแนะนำอะไรไดโน
อ๋อไดโนเนี่ยเป็น
ทำไมเด็กถึงต้องอ่านไดโน
อ๋อเหรอคือไม่รู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันมีหลากหลายแล้วก็มีความแบบสนุกสนานแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าเด็กเข้าไปถึง อะไรนิทานได้สมบูรณ์อืม
เล่มไหนขายดีที่สุด
ไม่เคยรู้นะ
<laughs>
ไม่เคยรู้ พอได้ไหมคะเนี่ย
เรามาทางนี้ซีรีส์ของเขานอกจากไดโนแล้วนะก็จะมาเป็นกุ๋งกิ่งกุ๋งกิ่งนี่ดังระเบิดระเบ้อสองอันนะกับไดโนกับกุ๋งกิ่งกุ๋งกิ่งอ่ะคุณสุนทรี
ก็ให้มาถาม
ค่ะ
อ๋อกุ๋งกิ่งก็มีน้องใหม่เขาชื่อต้นกล้า
กล้าค่ะ
กุ๋งกิ่งนี่ ถือว่าเป็นแบรนด์ของ Plan for Kids ไปเลย
ใช่
แล้วก็มีตัวใหม่เอ้ยโทษทีมีน้องคนใหม่ชื่อต้นกล้า สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่านภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษลูก ว้าย <laughs> ทำท่ารังเกียจลุงแบบชัดเจนมาก เอาไป เอามาโซนนี้โซนนี้จะแนะนำก็แบบกระดาษปากเล็กๆนะเป็น <laughs> ถ้าพูดไปก็จะเหมือนเอ็นเอียงมากบูธนี้เลยเป็นบูธของตุ๊บปองเลยแหละ เป็นหนังสือของตุ๊บปองขอแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะเป็นหนังสือสร้างสติอยากให้เด็กไทยมีสติตั้งแต่เล็กคนเขียนเขียนแบบสติแตกมากแต่ก็เขียนออกมาเป็นนิทานสร้างสติ <laughs> รายได้ทั้งหมดมอบให้เสถียรธรรมสถานสร้างทันมาโศก มาบูธนี้ปุ๊บต้องขออย่างนี้ก่อนขอแนะนำหนังสือของตุ๊บปองเพิ่งได้รางวัลหนังสือดีเด่นแห่งปีนี้นะ ขอบคุณพระอาทิตย์บนฟ้าส่องแสงมาให้โลกสว่างเนี่ยแหละ ขอบคุณ แล้วก็มีหนังสือชุดใหม่ของตุ๊บปองก็จะมีซีรีส์ลูกลิง อันนี้เป็นซีรีส์แรกขอโทษสวัสดีขอโทษขอบคุณไม่เป็นไร แล้วก็เป็นซีรีส์ที่สองก็จะเป็นไม่ยอมนอนอือไม่ออกฉี่ตรงไหนไม่แปรงฟัน
เพลงด้วยเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของตุ๊บปอง
เดี๋ยวมาค่ะมาแฟชั่น
อ่ะเดี๋ยวเราถามก่อนหายไปไหนกันหมดขอเชิญสักคนหนึ่งได้ไหม เอาเลยอ่ะโอเค โอเค อันนี้ก็คือบูธแปนฟอร์คิดอยู่ที่ V06 เล่มไหนขายดีที่สุดที่เนี่ย ขอบคุณไหนขอดูขอบคุณเขาบอกขอบคุณขายดีที่สุด เล่มนี้ตุนบอกว่าขายดีที่สุด
ขายดีเนื่องจากว่าเป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลของปีนี้ด้วย แล้วก็จากที่คุณแม่หรือว่าคุณครูมาอ่านนะคะ รางวัล
โอ้ นี่ตอนนี้ขอบคุณ
แล้วก็ต้องบอกว่าซื้อเล่มเดียวคุ้มค่ะ
ขอบคุณ
มีสามารถจะใช้ไลน์นะคะนี่นะคะที่ ด้านหลัง จะมีเสียงเพลงที่ตอนนี้เปิดอยู่เนี้ยค่ะ เพลงขอบคุณด้วยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อซีดีแล้วค่ะตอนนี้
ขอบคุณจริงๆตั้งใจเขียนขอบคุณให้เด็กๆตื่นขึ้นมาและลืมตาหลับในแต่ละวันตื่นขึ้นมาในแต่ละวันลืมตาหลับตานอนในแต่ละคืนก็ขอให้ขอบคุณสรรพสิ่งและสรรพชีวิตมานี่เลยมานี่เลย
มาแล้วค่ะ
นี่เลยนี่เลยต้องบอกนี่เลยแฟนฟอร์คิด ก็จะมี ตัวละครที่เด็ดๆอยู่สามก้อนก้อนหนึ่งก็จะเป็นกุ๋งกิงก้อนหนึ่งก็จะเป็นไดโนแต่วันนี้ตุ๊กติ๊กตุ๊กปองไม่มา ตุ๊กติ๊กตุ๊กปองไม่มาก็เป็นกุ๋งกิ่งกับไดโนอันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะไม่
หนิงค่ะ
หนุ่งหนิงอันนี้กุ๋งกิ่งอันนี้ ติ๊ดตี
ไปบอกตัวละครผิดนี่มัน
เป็นตัวละคร <laughs> สวยเลย
นี่นะ เดี๋ยวจะบอกให้เขาจบ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปดูนะไปดูที่บูธอื่นๆฝากเดี๋ยวก่อนนะฝากหนังสือเด็กกำลังจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการสร้างโลกเนี่ยเราสร้างไม่ได้เลยถ้าเกิดคนในชาติของเราเนี่ยไม่มีสติปัญญา
เดี๋ยวไปจบ เชิญ
สร้างสติปัญญาต้องสร้างตั้งแต่อยู่ในท้องด้วยซ้ำไป สมองของเด็กเติบโตตั้งแต่อยู่ในท้อง ถ้าแม่อ่านหนังสือให้ลูกฟัง ลูกก็เย็นแล้วก็เป็นสุขตั้งแต่ในท้องพอคลอดออกมาแล้ว เสียงเต้นหัวใจของแม่ต่อยอดด้วยเสียงอ่านหนังสือให้ลูกฟัง ก็จะทำให้ลูกมีภาพจำของพ่อของแม่ที่ชัดเจนมาก เด็กที่มีภาพจำของพ่อแม่ชัดเจน ไม่เสียหาย ไม่เหลวไหล อ่านหนังสือให้ลูกฟังตั้งแต่เล็ก เราทำโครงการหนังสือเล่มแรก มูลนิธิหนังสือเพื่อเด็กทำโครงการหนังสือเล่มแรก เราเห็นชัดเลยว่าถ้าอ่านหนังสือให้ลูกฟังทุกวันตั้งแต่อยู่ในท้อง และมาต่อยอดแล้วอ่านทุกวันอีกทีใน6 เดือนเนี่ยนะเห็นชัดเจนมากเลย เด็กฉลาด สมรรถนะดี สมรรถนะใน 7 ด้านไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวและสุขภาวะทางกาย พัฒนาการทางด้านสังคม อารมณ์ การคิดสติปัญญา ภาษา จริยธรรม และการสร้างสรรค์ดีทุกทุกด้าน 7 ด้าน อีก 6 วันนะ งานสัปดาห์หนังสืออีก 6 วัน วันนี้วันที่ 2 หมดสุดท้ายวันที่ 7
เชิญนะครับเลยจ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะแอบกระซิบ ถ้าใครว่างนะ แล้วใครอยู่ในงานแล้วดูอยู่นะ บ่าย 3เราจะขึ้นเวทีที่เอเทรียมนะ3 โมงกับ4 โมงแล้วแต่ไปเจอกันนะ สวัสดีครับ
โทษนะครับโทษครับ